ต่อไปก็มาดูนี้ครับ ใส่แกนไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ พบกับช่างโค้ช B.Tech นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มา ประกอบครับ ปั๊มฉีดยา ปั๊มพ่นยานะครับ ซึ่ง ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ นี่ แกนครับ ลูกสูบเครื่องพ่นยาครับ นี่ครับ ก็คือมีอาการสึกนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดอาการอย่างนี้ ก็จะทำให้แรงอัดลดลงนะครับ ก็จะมีเปลี่ยน นี่นะครับ ลูกสูบสแตนเลสนะครับ เปลี่ยนยางซีลนะครับ นี่ครับข้างมันจะมี2ชุดครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เปลี่ยนชุดนี้ก่อนครับ ตัวนี้คือตัวที่ถอดออกมาแล้วครับ ลักษณะนี้ ไปแล้ว ชุดนี้นะครับซื้อมา180 บาท ก็คือจะมีอันนี้ 1 2 ชุดนะครับ2ชุดอันนี้1ชุดแล้ว2ชุดแล้วก็ ตัวนี้ด้วย ที่อัดจาระบี แล้วก็จะมีลูกยางตัวหนึ่งนะครับ180 บาท ใส่เข้าไป เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างน้ำมันก็จะดี น้ำมันเบนซินนะครับ ก็จะล้างใช้แปรงขัด ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เรียบร้อย อันนี้ก็อย่าเพิ่งใส่ก็ได้เอาออกมาก่อน เช็คดูนะครับว่าสปริงใช้ได้ไหม นี่ครับ เจ้าของเดิมแกบอกว่า <laughs> มันหายนะครับ แล้ว แกก็ไปยืมเขา พอใช้เสร็จนะครับ เขาก็มาเอาคืน <laughs> นี่ครับ แกก็เลยว่า เปลี่ยนใหม่ไปเลยแล้วกัน ต่อไปก็มาดูนี้ครับ ใส่แกนไปก่อน นี่ครับแกนใหม่ เทียบกับแกนตัวเดิมครับ รอยกัด ใส่ไปเลยครับ ลูกสูบนะครับเขาเรียกว่าลูกสูบสแตนเลส เวลาเอาออกนะครับ มันจะมีบากอยู่ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งหนึ่งให้สังเกตครับ เราจะให้หาลูกปืนตัวนี้นะครับ ให้มันเข้านะครับ เสมอ มันจะมีฝั่งหนึ่งครับ ค่อยเข้าไป นี่นะครับ ก็เข้าไปแล้วนะครับ ต่อให้มันสุดเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็ลองหมุนดูครับ ทำงานได้ นี่นะครับ ต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีอาการแตกแล้วซึมครับ ก็จะอัดไม่แน่นครับ ครับพอเข้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เอานี่นะครับลูกปืนใส่ตรงนี้ครับ โอเค เรียบร้อย ก็จะทากาวบอลนะครับ เข้าไป ก็สึกแล้ว